อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ลิเวอร์พูลเซ็งนักข่าวดังเผยเมสันเมาท์เลือกซบแมนยู ทำเอาสาวกปีศาจแดงยิ้มกลิ่มเลยทีเดียวล่าสุดนักข่าวตัวท็อปอย่างเดวิดออสตีนเผยเมสันเมาท์แข้งดังเชลซีเลือกแล้วที่จะย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบซีซั่นนี้ แต่งานนี้ปีศาจแดงอาจต้องทุ่มเงินเฉียด 3,500 ล้านบาท เมสันเมาท์กองกลางตัวรุกเชลซี มีแนวโน้มที่จะได้ย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากเดวิดออสตีนนักข่าวคนดังแห่งเดียแลนติก ปัจจุบันเมาท์เหลือสัญญากับเชลซีถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและไม่มีวี่แววที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ทำให้คาดกันว่าเจ้าตัวน่าจะเลือกเก็บข้าวของบอกลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจบฤดูกาลนี้ ตลอดช่วงที่ผ่านมาเมาท์มีข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรซึ่งก็รวมถึงลิเวอร์พูลอาร์เซนอลบาเยิร์นมิวนิกขณะที่แมนยูไนเต็ดก็มีข่าวพร้อมแย่งชิงตัวเช่นกัน ล่าสุดออนสตีนระบุว่าเมาท์ต้องการจะย้ายไปร่วมทัพปีศาจแดง ขณะที่สโมสรอื่นๆที่อยากได้ตัวต่างก็รับทราบเรียบร้อยถึงความประสงค์ของดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ โดยคาดว่าการเจรจาระหว่างแมนยูกับเชลซีกำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้ ด้านฟาบิโซโรมาโนอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังที่น่าเชื่อถือได้ยืนยันว่าแมนยูต้องการตัวเมสันเมาท์จริง แต่เชลซีต้องการขายในราคาที่สูงกว่า 80 ล้านปอนด์ ผีเตรียมยื่นซื้อแฮร์รี่เคนหัววันกันดิวยืดเยื้อ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเตรียมยื่นข้อเสนอตั้งแต่หัววันเพื่อขอซื้อแฮร์รี่เคนกองหน้าสเปอร์มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากเดอะการ์เดียนเปิดเผยว่าแมนยูมีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นกองหน้าและเชื่อว่าการนำแฮร์รี่เคนเข้ามาสามารถเปลี่ยนให้พวกเขากลายเป็นผู้ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ เคนเหลือสัญญากับสเปอร์อีกเพียงแค่ปีเดียวและแมนยูก็รู้ว่าเดนเนลเลวีเป็นคนที่เจรจาด้วยยากมาก อย่างไรก็ตามแมนยูรู้สึกว่าการชิงยื่นข้อเสนอเร็วสำหรับดาวยิงวัย 29 ปีสามารถป้องกันไม่ให้เกิดสตอรี่ยืดยาวในการย้ายทีมครั้งนี้ เคนเป็นดาวซัลโวสูงสุดอันดับ 2 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยจำนวน 28 ประตูมีเพียงเออร์ลิงฮาแลนด์เท่านั้นที่ทำได้มากกว่าเขา แม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากสเปอร์หลายครั้ง โดยแมนซิตี้พยายามเซ็นสัญญากับเขาเมื่อ 2 ปีก่อนแต่เคนก็ยังอยู่ในลอนดอนเหนือต่อไป การย้ายมาร่วมทีมของเทนฮากจะสามารถเพิ่มความหวังของเคนในการคว้าถ้วยรางวัลเป็นครั้งแรกในอาชีพของเขาได้ หากพวกเขาไม่ประสบความสำเร็จในการไล่ล่าตัว ผีแดงก็ยังมีทางเลือกอื่นให้พิจารณาเช่น วิกเตอร์โอซิเมนของนาโปลี ลามุสฮอยรุ่นจากอตาลันตา อย่างไรก็ตามโอซิเมนอาจมีค่าตัวถึง 130 ล้านปอนด์ซึ่งแพงเกินไปสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาคาร์แรชฟอร์ดคาดว่าจะกลับคืนสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมตกค้างคืนวันพฤหัสที่จะพบกับเชลซี โดยทีมของเทนฮากกำลังมองไปถึงโอกาสการันตีตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีก แรชฟอร์ดพลาดลงสนามมาตลอด 2 เกมหลังสุดที่พบกับแอสตันวิลล่าและบอร์นมัธ เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บและอาการป่วย แต่เทนฮากหวังว่าดาวเตะที่ยิงไป 29 ประตู จะกลับมาพร้อมใช้งานอีกครั้งหลังกลับมาซ้อมได้แล้ว เมื่อถูกถามว่าแรชฟอร์ดจะฟิตสำหรับเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือไม่นายใหญ่ผีแดงตอบว่า ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น เมื่อวานเขากลับมาซ้อมได้แล้ว เขาดูฟิตดี แต่เราก็ต้องรอดูผลการซ้อมในวันนี้ว่าจะเป็นยังไง การฟื้นตัวของเราเป็นยังไง และจากนั้นเราจะตัดสินใจเลือก สำหรับแมนยูต้องการอีกเพียงแค่คะแนนเดียวจากโปรแกรมที่เหลืออีก 2 นัด กับฟูแล่มและเชลซี ในวันอาทิตย์นี้ เพื่อการันตีว่าจะคว้าอันดับ 4 ได้เป็นอย่างน้อย แมนยูมีลุ้นไหม เทนฮากตอบสื่อ ข่าวผีสนคว้าตัวเนย์มาร์ เอริก เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถูกสื่อสอบถามถึงข่าวสนใจเซ็นสัญญากับเนย์มาร์ตามคาด ขณะที่เจ้าตัวให้คำตอบเช่นกันว่าเป็นไปได้ไหมที่ผีแดงจะได้ตัวดาวเตะทีมชาติบราซิลของแปแชร์มาร่วมทีม แมนยูถูกคาดหมายว่ามุ่งมั่นที่จะเสริมทัพในซัมเมอร์นี้แบบเต็มพิกัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขาได้ชีคยาซิมบิลฮามัดอัลธานีเข้ามาเทคโอเวอร์ ซึ่งเชื่อว่านักธุรกิจจากกาตาร์พร้อมประเคนเงินให้เอริกเทนฮากจ่ายตลาดแบบไม่ยั้ง กระทั่งล่าสุดผีแดงถูกเลกิปลือกับเนย์มาร์โดยสื่อฝรั่งเศสระบุดาวเตะแซมบ้าเริ่มมีอนาคตที่ไม่แน่นอนกับแชมป์ลีกเอิง โดยปัจจุบันเนย์มาร์เหลือสัญญากับต้นสังกัดจนถึงปี 2025 และเคยถูกแมนยูทาบทามมาแล้วเมื่อปี 2015 สมัยยังค้าแข้งอยู่กับบาร์เซโลนา ก่อนเจ้าตัวจะกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก 198 ล้านปอนด์จากการย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูไปหากินในลีกเมืองน้ำหอมเมื่อปี 2017 หลังถูกสื่อสอบถามถึงกระแสข่าวกับเนย์มาร์เทนฮากตอบสั้นๆว่า หากเรามีข่าวเราจะบอกพวกคุณ ทั้งนี้โดยปกติเนย์มาร์จะเล่นทางฝั่งซ้ายเป็นหลัก อันเป็นตำแหน่งเดียวกับอเลฮันโด กานาโชและเจดอน ซานโชตลอดจนมาคาร์ฟอร์ดซึ่งถูกเทนฮากสลับใช้งาน โดยในรายของปีกอาร์เจนตินเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับสโมสรไปจนถึงปี 2028 ขณะที่ดาวยิงทีมชาติอังกฤษอยู่ในระหว่างเจรจาต่อสัญญาใหม่ ร่วมยินดีกับเป๊ป เทนฮากชมแมนซิตี้มีฟอร์มยอดเยี่ยม เอริก เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงสรรเสริญแมนซิตี้ที่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่น พร้อมบอกว่าต่อให้มีเงินกองเป็นภูเขาแต่มันก็ไม่ช่วยอะไรถ้าขาดยุทธศาสตร์ในการทำทีมที่ดี เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวยกย่องแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้จนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ พร้อมบอกว่าตนจะแสดงความยินดีกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วย แมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้ตามคาดหลังจากที่ตามหลังอาร์เซนอลมาเกือบตลอดทั้งฤดูกาล และก็แมนยู เตรียมที่จะพบกับแมนซิตี้ในเกมนัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพ ซึ่งที่จริงเทนฮากกับเป๊ปมีความสนิทสนมกันพอตัวเพราะเคยร่วมงานกันตอนอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิก ผมจะทำแบบนั้นผมจะแสดงความยินดีกับเขาที่ได้แชมป์ลีกตั้งแต่ตอนที่เราเจอกันครั้งแรกรวมถึงแสดงความยินดีกับแนวทางที่ทำให้พวกเขาได้แชมป์ลีกด้วย พวกเขาแสดงเห็นถึงวิธีการเล่นฟุตบอลที่ดีทุกคนชอบแนวทางการเล่นของพวกเขามันน่าดึงดูดและยอดเยี่ยม เทนฮากบอกด้วยว่าการทำทีมที่ดีมันต้องมีกลยุทธ์ที่เหมาะสมไม่ใช่แค่ว่ามีเงินเยอะแล้วจะประสบความสำเร็จได้ คุณจะมีเงินมากมายก่ายกองได้แต่คุณต้องใช้มันในทางที่เหมาะสม รวมถึงมียุทธศาสตร์ที่ค้ำจุนเรื่องนั้นด้วยไม่อย่างนั้นเงินก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ตอนนี้ ที่สหราชอาณาจักรมีนักเตะเก่งๆหลายคนกุนซือเก่งๆหลายรายและมีการใช้เงินกันเยอะมากๆแน่นอนว่ามันทำให้เกิดการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมแต่มันก็ทำให้เกิดการแข่งขันยากสุดๆด้วยเมื่อมันไม่มียุทธศาสตร์หรือแผนงานที่เหมาะสมแล้วต่อให้ใช้เงินไปมากแค่ไหนมันก็ไม่ส่งผลอะไร นาวาสปรารถนาเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป เกรอส นาวาสแสดงความต้องการลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไปโดยตอนนี้มีหลายสโมสรพร้อมเจรจา มือกาววัย 36 ถูกแปแชร์ปล่อยให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมใช้งานโดยทำผลงานลงสนามในลีกสูงสุดอังกฤษทั้งหมด 17 นัดและมีส่วนช่วยให้เจ้าป่ารอดตกชั้น ล่าสุดมีรายงานจากฟุตแมร์กาโต้ระบุ นาวาสปรารถนาจะลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไปในอนาคต ซึ่งแปแชร์พร้อมเจรจาหากมีทีมที่สนใจติดต่อเข้ามา สัญญาปัจจุบันของนาวาสกับแปแชร์ผูกมัดไปจนถึงกลางปี 2024 เท่านั้นซึ่งสถานการณ์ในฝั่งฟอเรสต์ดูจะไม่มีท่าทีเกิดขึ้นเพราะเจ้าป่ากังวลเรื่องค่าแรง นอกจากนั้นสโมสรมีแนวโน้มอยากได้ดีนเฮนเดอร์สันมากกว่า กระนั้นเชลซี เลสเตอร์ เบรนท์ฟอร์ด และสเปอร์กลายเป็นทีมที่พร้อมเข้าไปเจรจากับแปแชร์ โดยทีมที่ว่ามาประทับใจผลงานของนาวัตอย่างมาก การตัดสินใจจะมีขึ้นในหน้าร้อนนี้โดยแปแชร์เตรียมตั้งราคาขายส่วนนักเตะต้องหาทางเลือกที่ลงตัวกับตัวเองให้ได้เพื่อโอกาสย้ายทีมแบบถาวร เอซีมิลานพร้อมที่จะขายดิว็อกโอริกี้กองหน้าดาวดับในซัมเมอร์นี้ โดยมี 2 สโมสรจากพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจ กองหน้าเบลเยียมวัย 28 ย้ายมายังพลพรรคลอสโนรีแบบไร้ค่าตัวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว หลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลโดยทำข้อตกลงกับปีศาจแดงดำ 4 ปี น่าเสียดายสำหรับโอริกี้และมิลาน เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่ได้เป็นไปตามแผนในฤดูกาลนี้ โดยกองหน้ารายดังกล่าวยิงไปเพียง 2 ประตูจาก 35 นัดรวมทุกรายการ สร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลและสโมสรอย่างมาก ตามรายงานจากตุตโตแมคคาโตเปิดเผยว่ามิลาน หวังจะขายโอริกี้ที่เซ็นสัญญามาฟรีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วออกไป